สบายดีเพื่อนๆยามเช้าๆสุผู้สุคน มื้อนี้ก็สิได้พามาเลาะเบิ่งสวน เบิ่งจักหน่อย ชมเบิ่ง ทิวทัศน์ป่าไม้ อันร่มรื่นร่มรื่นแดดส่องๆเข้ามา แดดอ่อนๆยามเช้าๆเพื่อนๆเอ้ย นี่มาเบิ่งต้นมะพร้าว มะพร้าวหล่น ออกหน่อแซวเลยนี่ บ่มีญาติโยมใดมาเอา บางทีมันออกดอกบ่ออกหน่อหมดนี่ ออกถึงหมด มะพร้าวบ่มีราคาพ่อค้าแม่ค้าบ่ได้มาซื้อรับซื้อ เบิ่งติล่ะ นี่ก็สวรส หล่นแซวอยู่นี่ ต้นสวรส เบิ่งมันหล่น หล่นถึงแซวเลย ต้นสวรสหรือต้นกระทกรก กำลังออกดอกก็มีเห็นหน่วยแซวอยู่นี่มีหน่วยมีหยังหลายอยู่ หน่วย โอ้ย ขึ้นไปหอดยอดไม้ หน่วยมัน หลายหลาย ลกอยู่ ถึงไว้ เล็กน้อยมากก็พอได้เก็บกิน เดี๋ยวญาติโยมมาวัดมาว่ามาก็ เห็นก็เก็บ นี่เบิ่งต้นมะพร้าวนี่โอ้ย หล่นถิ่มแซว มะพร้าวบ่มีราคาพ่อค้าแม่ค้า บ่มาหาซื้อ ญาติโยมก็บ่ ให้ก็บ่เอาอีก มันหลายโพด แถวในบ้านนี่ก็แซวอยู่มะพร้าว เบิ่งทางนี่ หล่นที่เมิดผมมีแต่เนื้อมะพร้าวหล่น เต็มอยู่ บางทีมันออกไปทั่วทิศนี่ เก็บกองไว้กองไว้บ่เห็นผู้ใดมาเอา สวนก็แม่นต้นโพ ต้นโพต้นโพพูนโอ้ยขึ้นสูง สูงแห้ง เสียวย่านแล้วมัน งาหักลงใส่กุด แค่นี้ก็เนาะเพื่อนๆเนาะ แค่นี้ก่อนเพื่อนๆคอยรับเบิ่งรับชมคลิปต่อไป เพื่อนๆ ขอสำบายดีทุกคนเพื่อนๆ